สวัสดีครับพี่น้องบ่าวเมืองเลยเขยอุดรรายงานตัวครับ มื้อนี้จะพาพี่พาน้อง เข้าป่าเด้อครับเด้อ สิไป ตอดเก้งลงเบิ่งครับ ด้วยอุปกรณ์อันนี้ครับ นี่ครับ แต่เก่าอยู่บ้านผมเฮ็ด มาเป่า มันเข้ามาครับผม ขนาดว่าบ้านเฮามันบ่ค่อยมีเนาะครับ มันก็ยังเข้ามาให้เห็นตัวบัดนี้ อยู่นี่มันหลายครับพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดมาเป่าลองเบิ่งครับว่ามัน สิเข้ามาให้เห็นตัวบ่ เดี๋ยวจั่งใดพี่น้องติดตามนำกันเด้อครับเด้อ เห็นบ่เห็นก็อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องเพราะว่า อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่ง ผมหาบ่ได้ครับ ก็เลยได้ตัวนี้มาเฮ็ดแทนลองเบิ่งแต่ว่าตัวนี้มันก็เคยเข้ามาให้เห็นตัวคือกันครับนี่ อันนี้ก็เป็น หลอดสีเมจิกเด้อครับ นี่ก็เป็นหลอดดูดน้ำธรรมดาเฮานี่แหละครับสองอย่างนี้มาใส่ร่วมกันครับ ไปครับพี่น้องติดตามไปนำกันครับ นี่ครับทางเฮาที่ไปครับผม ข้ามหน้านี่ไป แล้วก็ขึ้นไปนี่ครับ ไปหาเสาไฟนี่ครับผม ไปหาเสาไฟนี่เข้าไปในบุญเด้อครับเด้อ เข้าไปทางในบุญครับ มันจังจะเป็นป่าใหญ่เป็นภูเขาใหญ่ครับผมนี่ นี่ครับ คลิปก่อนนั้นผมก็มาพ้อฟานอยู่นี่แหละครับที่มาไต่เขียดยามกลางคืนครับผม ไปครับพี่น้องใช้เวลาเดินทางอีกประมาณจาก20 นาทีครับผม นี่ก็เป็นผลไม้ป่าเด้อครับ จักหมากอิหยังบ่ฮู้ครับแต่ว่ามีนกมากินครับผม มีนกมาเก็บกินครับ นี่ครับต้นของมัน ส่วนอันที่มันหล่นลงมาทางใต้นี่ก็พวกฟานนะครับพวกฟานพวกเก้งลงมากินครับผม นี่ครับ สิเป็นน้ำไหลแบบนี้ครับ ฟานที่ลงมากินน้ำแบบนี้แหละครับผม นี่ครับหมากที่มันหล่นลงมาอยู่ทางใต้ ฟานก็สิมากินครับ ฮอยตีนฟานครับพี่น้อง ครับ สงสัยจะเป็นเมื่อคืนนี่แหละครับ ฮอยเป็นกีบอยู่ นี่ครับผม ฮอยนี่ชัดเลยครับนี่ ครับผม ฮอดป่าแล้วครับบัดนี้มีแต่ที่หาหม่องนั่งครับ สิขึ้นต้นไม้เด้อครับพี่น้อง เพราะว่าเราบ่สามารถสิเฮ็ดห้างนั่งได้ครับเพราะว่า มันสิไปตัดไม้เพิ่นบ่ได้ครับ คันแม่นอยู่บ้านเราเราก็ตัดไม้ไผ่ไม้ซางสับฟากนั่งอย่างดีพู้นล่ะครับผม เราก็สิขึ้นต้นไม้ หานำงาแยกมันเอาครับ หม้องใดนั่งสบายสบายจักหน่อยครับผมนี่ สิลงมากินน้ำอยู่นำป่าแบบนี้นะครับฟานน้ำบวกน้อยๆแบบนี้ครับ ฮอยหมูครับพี่น้องฮอยหมูเล่นครับ อันนี้ เป็นหนองน้ำอยู่กลางภูเขาเด้อครับพี่น้อง แหล่งหม่องที่สัตว์มันลงมากินน้ำครับ อาจจะมีหลายอย่างอยู่ครับลงมากินนี่เป็นฟานเป็นหมูเป็น กระต่ายกระอิหยังก็มีครับผม พุ่นครับน้องหมูมันเล่นอยู่ทั้งฝั่งพุ่นครับนี่ครับ ตอนนี้ขึ้นเทิงกงไม้แล้วนะครับพี่น้อง เราก็ที่จอบมึง บางหนึ่งหันมาถ่ายบ่ทันครับพี่น้อง ว่าผม ตั้งกล้องไว้ทางนี้นะครับ จวนมาทางขวามือพี่ครับ มันมาปองนี่ครับผม นี่ ผมก็บ่เห็นบ่ได้ยินเสียงมันมาหรอกครับ มาเหลียวมาเห็นมัน ยืนอยู่นี่แล้วครับ ผมว่าสิหันกล้องมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเปิดอาลาดครับผม หันมาตั้งไว้ทางเก่าแล้วครับ ผมคิดว่ามันสิออกมาทางนี้ว่าทางนี้มันเป็นที่โล่งนะครับ ถ้ามันออกมาก็ให้พี่ให้น้องได้เห็นนำกันครับผม แต่มันมาทางข้างครับ ครับใช้เวลาเป่าอยู่นี่ประมาณ30นาทีแล้วครับพี่น้อง มาตัวเดียวครับแต่ว่าพี่น้องบ่ได้เห็นนำครับเพราะมันมาทางข้างครับ ผมตั้งกล้องไปอีกทางหนึ่งมันมาอีกทางหนึ่งครับผม ไว้ติดตามตอนคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง ว่าบ่าวเมืองเลยเขยอุดรที่พาไปเฮ็ดอีหยังอีกตื่มครับ ติดตามกันยาวๆไปครับผมพี่น้องให้กำลังแรงใจเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ